สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มา พับเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ แบบง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นรูปหัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ลอตเตอรี่นะคะหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบนี้เราสามารถทำได้สอง สองอันนะคะ แล้วก็จะมี เหรียญนะคะ แล้วก็ลูกตาดุกดิก แล้วก็อันนี้กระดาษนะคะที่ติดมากับลอตเตอรี่นะคะ เราก็ตัดเป็นปากสีชมพู วันนี้เราจะใช้ปากสีชมพูนะคะ เราจะไม่ใช้สีดำนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะ กาวยูฮู กาวแท่งนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ เอาไว้ จิ้มกาวติด ลูกตาติดปากนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ลอตเตอรี่นะคะ เราจะพับครึ่งนะคะ ตามแบบเลยค่ะ แล้วก็รีด ใช้คัตเตอร์กรีดเลยค่ะ แบ่งครึ่ง แบบนี้นะคะ เราจะใช้ส่วนครึ่งนี้นะคะ ครึ่งที่ดีนะคะ ส่วนครึ่งนี้นะคะ มีรอยฉีกขาดนะคะ เราก็จะไม่ใช้นะคะ เรามาทำตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ตัดออกมาก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็กว้างหกยาวหกเซนติเมตรนะคะ เราพับครึ่งเลยค่ะ เราใช้ด้านหน้านะคะ ไว้ข้างบน อันนี้ด้านหลังนะคะ พับครึ่งไป ก็รีดให้เป็นรอย แบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งอีกหนึ่งรอบ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำหูนะคะ หูสุนัขเลยนะคะ เราก็ พับนะคะ เอาด้านปลายแหลมลงข้างล่างแบบนี้ แล้วพับริมนี้นะคะ ทางขวามือพับมาตรงกลางค่ะ ตามแบบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็พับมาเหมือนกัน จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออก แบบนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นรอยพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ปลายแหลมอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็คลี่ออกมานะคะ เราจะใส่เหรียญไปตรงนี้เลยค่ะ ใส่เหรียญตรงนี้นะคะ เราก็เอาเหรียญวางตรงกึ่งกลางนี่เลย ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราทากาวค่ะ เพื่อการล็อกเหรียญหล่นนะคะ เพื่อการเหรียญหล่นค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดลงมา เป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นเป็นรูปรอยเหรียญเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้นิ้วนะคะ สอดเข้าไปในช่องว่าง แล้วก็กดให้เป็นรูปของหูสุนัข สองข้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะทากาวนะคะ แล้วก็กดทับอีกไอ้ กดทับลงไปนะคะ แล้วก็จะได้รูปเป็น หัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ อันนี้ดันเหรียญขึ้นไปข้างบนนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ติดนะคะ ลูกตาดุกดิกนะคะ เราก็จะใช้นะคะ ไม้จิ้มฟันนะคะ ทากาวลงไป ตรงตำแหน่งที่เราจะวางลูกตา กับวาง ปากนะคะ วันนี้เราใช้ปากสีชมพูนะคะ น่ารักน่ารักเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวเมียนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบ ลูกตาวางลงไป อันนี้ปากนะคะ วางไปเลยค่ะ เราไม่ใช้ปากสีชมพูก็ได้นะคะ ใช้เป็นปากสีดำเหมือนเหมือนตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็ไปอีกสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานนะคะ หัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ทำง่ายมากเลย ทำไม่ยากนะคะ ก็ ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะ สามารถพับได้สองหัวนะคะ แบบนี้นะคะ ไปลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ